นะครับ แอดไปแล้วตรงไหนต่อครับ เอาคุณแอดเข้าไปคุณก็ถามเฉพาะแอดปุ๊บมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มเพื่อนนะครับก็สอบถาม แอดมิน ทักเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เพิ่มเพื่อนก็คุยกันได้เลยนะมันมีน้องแอดมินเขาคุยกับคุณอยู่แล้วตอนนี้อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ก็มีคนตอบถามเราอยู่แล้ว นะแอดไปแล้วก็พูดคุยว่าจะเข้าห้องแนวทางของอาจารย์กร ทำแบบไหนครับทำแบบไหนคะหรือยังไงก็ว่ากันไป ไม่ใช่ไปขอเลขกับเขาเขาไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวแอดมินเขามันจะอีก2ชั้นหนึ่งนะอีกพอเสร็จตามที่แอดมินเขาแนะนำแล้วเนี่ย แอดมินเขาถึงจะส่งลิงก์ เข้ามาหาอาจารย์อีกทีหนึ่งนะมัน2ชั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงปลอดภัยไม่ใช่ว่าไลน์นั้น จะเห็นแนวทางจะไปใช่อาจารย์นะไม่ใช่นะแต่อาจารย์ก็เห็น นะครับก็คือเห็นหมด แต่จะไม่ตอบคือเป็นหน้าที่ของแอดมินเขา นะครับ เข้าใจไหมนะป้องกัน อ่ะ ต่อไปรัฐบาลพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเดี๋ยวจะไม่ทันเข้างานนะครับ 12:05 เที่ยง 50แล้วนะ รัฐบาลนะพิมพ์นิดนึง นะพิมพ์นิดหนึ่งนะจะได้เห็น รัฐบาลนะครับ เดี๋ยวครั้งแรกๆครั้งที่แล้วนะอาจารย์เกริ่นๆนะครับที่ไลฟ์ครั้งก่อนให้ตัวเด่น นะตัวเด่นชนเด่นเนี่ยนะครับ ก็คือ ไม่กล้าให้ตัวเดียว <laughs> ก็ที่แรกให้เด่นไปตัวเดียวนะจริงๆมันมีเด่น2ตัวของอาจารย์อ่ะงวดนี้ คือตัวนี้และเดี๋ยวจะเทียบให้ฟังเด้อ และ วันจันทร์เนาะ อาจารย์ให้ไปตัวชุดนี้ใช่ไหมทุกคน นะ ชอบตัวไหนเดี๋ยวจะไปเทียบให้ในชุดใบฟ้า นะครับอันนี้คือรัฐบาลประจำงวดวันที่16มีนาคมปี66นะครับ มักตัวใดลองพิมพ์มาพี่น้องเดี๋ยวจะอธิบายให้เบิ่งว่าอาจารย์มักตัวใดจริงๆในชุดนี้นะ ทุกหลักเนี่ยอาจารย์เล่นทุกตัวดิ <laughs> แต่จะมีลำหักลำโค่นอยู่ในชุดเด่นเม็ดเดียวอยู่ ใครชอบตัวไหนเดี๋ยวจะอธิบายความในชุดใบฟ้าให้อีกทีนึง เนี่ยนี่คือชุดเต็มแต่ใบฟ้ามันก็จะน้อยลงอีก น้อยลงก็คือเป็นเน้น ในชุด3ตัว มักตัวไหนพี่น้องลองพิมพ์ ชอบตัวไหน เดี๋ยวจะอธิบายให้ ดูนิดหนึ่ง คุณกันดาชอบ5161คุณอาลีคือชอบ60ชอบ64นะคนอยู่ในห้องแนวทางอาจารย์น่าจะเห็นตัวเม็ดเดียวของอาจารย์นั่นแหละที่ว่ามานี่ <laughs> ที่ชุดรวมเมื่อกี้นะครับ เด่นละ4หางนั้นนะรู้ไหมทุกคนบาทละ70ละเด้อเมื่อวานนี่ นะ น่าจะอันอยู่ดอก <laughs> นะ อ่ะ ที่เด่นนะครับดูใบฟ้านะครับ ที่ยังไม่เห็นกัน สังเกตชุด3ตัว เห็นไหม นะครับกระชับลงอีกถามว่า ก็เล่นทุกตัวนั่นแหละนะครับ เราก็จะว่าตัวเน้นก็คือให้เล่นมากกว่า ตัวที่ ไม่เน้นนะถามว่าเน้นบางคนว่าอาจารย์เน้นตัวไหนนะฟังนะครับทุกสำนัก ทุกอาจารย์ตัวเน้นของเขาเนี่ยก็คือเลขท้ายเลข3ตัวนั่นแหละครับนะ คือนี่คือคนเล่นนะจะรู้ไม่ต้องถามนะครับก็คือเขาก็อยากให้เลข3ตัวเขาแตกนั่นแหละเขาก็เลยเป็นตัวเน้น ก็คือเลขท้ายเลข3ตัวเลขท้ายเลข3ตัวนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นบนนะ มันได้ทั้งบนทั้งล่างก็คือ วิธีเล่น นะครับถึงว่าเป็นเลข3ตัวจะเล่นแต่บนอย่างนั้นก็ไม่ใช่เด้ นะนั่นคือวิธีเล่นเลขเราไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหนมักบอ นะ ชอบไหม แต่ชุดเดียวเด้อนะใครที่คลิกลิงก์ไปเมื่อกี้ก็จะไปเห็นในโน้ตของอาจารย์ทั้งออมสินทั้งธกสที่อาจารย์ให้3ตัวชุดเดียว และ ตัวเจาะ อาจารย์กันให้อยู่น่าจะเป็น3หางบ้างจะไม่บอกให้ชุดนี้นะแต่วันนี้จะไม่ให้ด้วยพี่น้อง นะ ให้ไปเลือกเอาก็แล้วกันนะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเขาจะมาให้ เนาะประมาณนี้เดี๋ยวฟังจากปากนิดนึงถ้า ดูชุดใบฟ้าแล้วเนี่ย นะน่าจะรู้ว่าเลข3ตัวของอาจารย์ถ้าเลขเบิ้ลเด้อ มันจะมาได้อยู่สองอย่าง สองหาง อาจารย์ยังไม่ได้บอกใครนะลองพิมพ์ ถ้าจะเบิ้ลเด้อพี่น้อง ถ้าจะเบิ้ล ก็ไม่แน่ล่ะนะถ้าเบิ้ลแล้วมันอาจจะไหลก็ได้นะเล่นของอาจารย์ไว้แล้วก็กันที่44และ66เด้อถ้าเบิ้ลได้2หาง ทำไมว่า44ได้66เพราะอาจารย์เน้น5กับ6ใช่ไหม นะ มันก็จะมากันในตัวนี้เนี่ย เห็นไหม มัน54มันก็จะเป็น44ตัวลดลงแต้มหนึ่งเห็นไหม65 64มันก็อยู่มีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยมาเป็น66เท่านั้น เข้าใจว่าพี่น้อง นี่อาจารย์เล่นทุกตัวแต่จะหนัก ฟังเด้อ ถ้าใครไม่ฟังฟังแล้วไม่ซื้อกันเลขเบิ้ลเนี่ยมันไม่ได้กลับก็เหมือนคราวที่แล้วที่อาจารย์บอกให้ทุกคน เล่นนะเลขไม่ได้กลับ005577นั่นแหละ นะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดหนึ่งนะน่าจะซื้อไม่ได้หรอกอาจารย์กอบโกยมาหมดแล้ว อาจารย์หาหลักร้อยเลยอันนี้เอาหลักร้อยเลยเด็ด ให้ดูตัวเน้น ให้ดูตัวเน้นตัวเดียวเนาะ แต่ว่าอาจารย์สลับเล่นในเลข3ตัวนี้ด้วย ในเลขท้ายเลข3ตัวนี้ ที่หาเนี่ยเพราะอาจารย์หาให้มันได้หลักร้อย10 20 30 30หางเนี่ยพี่น้อง30หาง30ใบไม่เหมือน30หาง ชุดละ5ใบได้6ชุด ทุกคนว่า5ใบเราก็หาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ ชุดละ5ใบ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมในชุดใบฟ้า เป็นเลขตัวนี้ไหมเอ่ยเลข3ตัว อันนี้30ใบ ตัวนี้ทุกคนน่าจะหาซื้อไม่ได้หรอก <laughs> ตัวนี้นะ1 2 5ตัวนี้น่าจะไม่รับเด้อพี่น้อง อาจารย์บอก เราจะให้ดูตั้งแต่วันที่5นะ ตัวนี้ไม่มีขายในท้องตลาดนะเพราะอาจารย์จัดมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่5นะ ในระบบน่าจะไม่รับ อย่างละ30และก็อันนี้อีกใบหนึ่ง กลับไปด้วย แค่นั้นแหละ อันนี้คือลอตเตอรี่ซื้อด้วยพี่น้องแต่อย่างอื่นเนี่ยอาจารย์ซื้อทุกตัว นะครับอย่างอื่นซื้อทุกตัว อันนี้คือลอตเตอรี่คิดว่ามันเลขมันอั้น นะถ้าเลขอั้นอย่างน้อยเรามีลอตเตอรี่อย่างสี่นะ ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องอั้นนะน่าจะอยู่บาทละ40-50แล้ว นะก็คาดการไว้ไม่ผิดนะครับ มันก็ เปิดมาก็บาทละ40-50แล้วเนี่ยมันก็คาดการไม่ผิดจริงๆก็เหมือนที่5225งวดเมื่อกี้จริงๆนะครับแต่มันไม่ได้ตังค์หรอกนะเราซื้อลอตเตอรี่มันไปออกบนนะครับ นะนอกจากถูกรางวัลที่หนึ่ง นะก็มองออกมันก็พี่น้อง